<coughs> ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เช่นเคยอยู่กับโบ้ช่วงล่าง นะครับวันนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องเบรกนะครับเรื่องเบรกพอเบรกรถพ่วง ทั่วไปเนี่ยรถหกล้อรถพ่วง นะครับ ก็ <coughs> คือคันที่รื้อล้อออกมามันมีอยู่ล้อหนึ่งนะครับล้อหน้าด้านซ้ายนะครับเบรกบางนี่ของเก่า เดี๋ยวให้ดูบางขนาดไหน โอ้ยเปื้อน อันนี้บางนะครับ หมดเขาเรียกว่าหมดเลยนะครับผมนี่ก็ ถึงรีเวทนะครับโดนกัดไปหน่อยหนึ่งโดนกัดไป2ร่อง ก็จะให้เจียอยู่แต่สภาพมันยัง ลองใส่ดูก่อนถ้าไม่ปัญหาเรื่องร้อนขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องได้ถอดไปเจียนะครับผมก็ มันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับก็เลยว่าจะลองใส่ดูก่อนเอาจริงๆแล้วตัวผมจะบอกนะ ไออีซู 360เนี่ย มันจะเป็นเบรกใช้ลมนะครับชุดเบรกไม่ได้ใช้เพลาลูกเบี้ยวนะครับมันจะเป็นกระบอกตั้งขึ้นและเวลาเบรกมันจะมีลมมันจะมีเข็มจิ้มออกไปเป็นคล้ายๆลานนะครับมันจะตั้งเองโดยอัตโนมัตินะครับเราไม่ได้ ไปตั้งเองอะไรของมันนะครับแล้วเวลามันทำงานเนี่ย มันจะดันออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าจานเบรกมันมีปัญหาเรื่องเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยมันมีรอยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นจานนะ มันทำให้เบรกติดเบรกค้างนะครับแล้วก็ทำให้ ล้อมันร้อนนะครับก็ตีจากสภาพแล้วมันไม่น่าจะได้เจียหรอกเพราะว่ามันน้อยเกินไปนะครับแต่ยังต้องลองดูนะครับเพราะรอบก่อนก็ร้อนอยู่นะครับรอบก่อนอีกข้างหนึ่งนะข้างขวามันร้อน อ่ะอันนี้รวมถึงผ้าเบรกมาดูกัน อันนี้เราสามารถตีเปลี่ยนเองได้นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้บอกช่างอันนี้ผมบอกลูกค้านะครับบอกเจ้าของรถว่า บอก ผู้ชมที่ไม่ใช่ช่างนะเพราะถ้าช่างเดี๋ยวเขาจะรู้เขาจะจัดการเองได้หมดแหละ อันนี้บอกคนที่ยังไม่รู้นะครับส่วนคนที่รู้แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เรื่องผ้าเบรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับตีออกนะครับอันนี้เป็นผ้าเบรกเคยตีเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมรถอายุประมาณ6ปี7ปีแล้วมันต้องได้เปลี่ยนแล้วแหละ ตีเปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วนะครับการตีออกผมจะใช้ไขควงนะครับไขควงสกัดออก ตามรีเวทเนี่ยฮะผ้าเบรกหน้าเนี่ยรีเวทมันจะน้อยนะครับผ้าเบรก มันจะแคบกว่าก็ตีไม่ค่อยยากแต่มันหนักตีหนักนะครับพอตีออกมาเสร็จเราก็ทำความสะอาดล้างน้ำครับให้เรียบร้อยแล้วก็ เอามาประกอบผ้าเบรกมันจะมีกล่องหนึ่งนะครับกล่องหนึ่งจะมีสองชุดชุดหนึ่งล้อซ้ายล้อขวานะครับหรือจะไปใส่ล้อไหนก็ได้แต่จริงๆผ้าเบรกหน้ามันก็จะใช้แค่ซ้ายกับขวาแค่นั้นแหละยกเว้นล้อหลังนะครับล้อหลังนี่ก็ใส่ข้างไหนก็ได้นะครับเกาะแต่ว่ากล่องหนึ่งจะบอกไว้ก่อนว่ากล่องหนึ่งมันมีอยู่2ชุด พูดง่ายๆใส่ได้2ล้อนะครับผมก็จะมีด้วยกันผ้าเบรก2ชุดนะครับแล้วก็รีเวท1ชุดนี่อย่างนี้นะครับแถมมาให้นะครับผมส่วนแท่นตีก็ไม่มีมาอะไรมากก็มีประมาณนั้น นะครับส่วนมันความยากง่ายมันความยากมันอยู่ที่การเอาออกกับการเอาเข้า นะครับการเอาเข้าเนี่ย คือ มันยากตรงที่เวลาเราจะเล็งรูถ้าเล็งไม่ดี เราใส่รูอื่นไม่ได้เลยนะครับต้องเล็งดีๆนะครับ ถ้าเล็งไม่ดีคือจบอย่างเราใส่รูแรกไปรูสองไปแล้วรูอื่นนะทีนี้ถ้าใส่ไม่เข้าคือใส่ยากต้องคว้านต้องอะไรอีกต้องมีเทคนิคตีเข้า แล้วก็พวกรีเวทอะไรผมก็จะ เย็บอย่างนี้แหละฮะตีเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม คือสามารถรู้ได้เลยว่าเป็นตำหนิของเราเองนะครับเราเป็นคนตีนะครับเราก็ทำตัวตีของเรามาเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับบางอันก็อาจจะไม่ได้ตีแบบนี้หรอกมันหาตัวตีไม่เจอตัวตีมันเล็กนะครับมันก็ มัวตัวกันไปหมด นี่แหละคือการตีผ้าเบรกของผมมีแค่นี้นะครับมีอะไรมีไม่มากเดี๋ยวที่นี้ผมพาเดินไปดู ล้อแป๊บนึงรอแป๊บหนึ่งนะครับ ถือไปก้ามหนึ่งก่อน ใจเย็นใจเย็นมันเรียวๆนะครับ เรียวๆเรียวๆไม่มีการตัด นะครับไม่มีการตัดเดี๋ยวมาเจอนี้เดี๋ยวอันนี้กลับมาคุยเดี๋ยวนี้กลับมาคุยน่าจะเป็น EP หน้านะครับผม มา เดินมา เดี๋ยวจะมาพูดเรื่อง กระบอกเบรกของ อีซู 36นะครับผมว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือล้อหลังเห็นไหมล้อหลังก็เป็นลมเหมือนกันแต่อันนี้หม้อลม2ชั้นนะครับรถ มันจะมีหม้อลม2ชั้นอยู่2ล้อ หรือ4ล้อก็ได้แล้วแต่นะครับผม อันนี้เป็นคู่กลางนะครับคู่กลางนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวไปพูดเรื่องกลไกมาทำงานยังไง นะครับ เบรกวางไว้ก่อน อันนี้มาคุยเรื่อง ตัวนี้เห็นไหม <coughs> สังเกตดูว่ามันจะคล้ายๆกระบอกเบรกกระบอกน้ำมันคล้ายๆกระบอกน้ำมันนะครับ แต่เป็นระบบแบบน้ำมันเห็นไหม อันนี้จะมีตัวงัดอยู่ เนี่ยตัวงัด งัดเอาไว้ตั้งให้มันลดให้มันขึ้นนะครับแต่ทีนี้ <coughs> กลไกตัวนี้ถ้ามันใส่ล้อไปแล้วนะแล้วมันทำการเบรกขึ้นมา มันจะหมุนออกของมันเองอัตโนมัติของมันเรื่อยๆในนี้จะเป็นเกลียวนะครับมันจะถีบออกเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นจิ้มมาอย่างนี้มันไม่ใช่เพลาลูกเบี้ยวไง มันไม่ใช่เพลาลูกเบี้ยวนะครับเพราะเพลาลูกเบี้ยวมันไม่ตั้งเอง แต่นี่มันเป็นคล้ายๆกระบอกเบรกเวลามันถีบดันปั๊บแล้วลานข้างในมันจะทำงานให้ตั้งออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมถึงบอกว่าเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยถ้าจานไม่ดีเลยอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องเบรกค้างนะครับทำให้เบรกมันร้อน นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจที่ว่าเบรกมันร้อน นะครับแต่เห็นพ่อบอกว่าไม่ใช่คันนี้อีกคันหนึ่งเพราะว่ารถเขามี2คันนะครับ ผมมาพามาดูจานเบรกข้างนี้ข้างซ้ายนะครับที่ว่ามีปัญหา นี่เห็นไหมที่ตีผ้าเบรกออกมาแล้วมันก็จะเป็นสภาพนี้แหละ แล้วเวลาเราเอาเข้าเราก็ต้องหมุนเอากดอย่างนี้นะครับถ้าเราอย่างนี้มันไม่เข้าแล้วกดให้ถูกลานมันแล้วก็หมุนตั้ง นะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างเนี่ยเห็นชัดเลยเห็นไหมเป็นลม เป็นทิ่มออกมาเป็นลานไขออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวขอหมุนโอ้ยหมุนมือเดียวลำบากเว้ย ขออนุญาต อ่ะมาดูทีนี้ พอจะเห็นบ้างไหมมันย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย มองเห็นเนาะอันนี้ผมมองไม่เห็นเลยนะ นี่เห็นไหมมันจะมีรอยตรงนี้เนี่ยที่รอยรีเวทมันโดนนะครับนี่ กับด้านในมันจะไม่เรียบนะครับมันจะนูนๆนะครับ แต่มันไม่เยอะถ้ามันเยอะจะให้เจียอยู่ ถ้ามันไม่เยอะแบบนี้ก็ลองใส่ดูนะครับลองใส่ดูว่ามันจะมีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาเรื่องร้อนแน่นอนเลยว่า จานแน่ๆต้องได้ถอดเปลี่ยนถอดไปเจียมันสามารถเอาไปเจียได้นะครับถอดจานไปเจียนะฮะ โอเควันนี้ มาพูดเรื่อง <clears throat> ลานนี่แหละลานตัวกระบอกเบรกนี่แหละไม่มีอะไรมาก แล้วผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ ซีลตรงนี้ ดุมของอีซูนะครับของ36นะครับ มันจะมีลูกปืนมีฝาปิดแล้วก็มีปิ้นล็อกเสร็จแล้วก็ ซีล อย่าเพิ่งตีลูกปืนออกให้ถอดงัดซีลออกก่อนแล้วถอดปิ้นแล้วดึงลูกปืนออกมาได้เลยนะครับ ผมเคยทำอยู่ครั้งหนึ่ง ไม่รู้เรื่องผมตียังไงก็ตีไม่ออกพอจะตีซีลออกมาได้ ปิ้นมันหลุดเลยนะปิ้นมันหลุดออกมาเลยก็เลยอ๋อมันมีปิ้นอ๋อเพิ่งรู้ นะครับ เพิ่งรู้ตัวแม่ก็ตัวลูกบางคันก็มีนะครับตัวลูกบางคันก็มีเหมือนกันก็ระวังระวังนิดนึงนะครับ อ่ะ <coughs> โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาบอก เวลาผ้าเบรกหมดกับ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เปลี่ยนยังไงอะไรยังไงนะครับคือที่บอกเนี่ยอยากให้รู้นะครับว่าช่างเขาทำยังไงเขาจะได้รู้จะได้รู้ว่าช่างเขาโอเคเขาตีเป็นอะไรเป็นเนาะไม่ต้องไปร้านตีนะครับ ก็ มีประมาณแค่นี้แหละก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่ว่าจะเป็นอะไรแต่ใครเข้าที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วงนี้ก็ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยมีแล้วก็คลิปบางคลิปอาจจะ ไม่ได้แบบ อะไรมากมายนะครับเพราะว่า เรื่องด้วยงานมันเยอะนะครับผมก็อาจ ทำคลิปได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยทุกคนนะครับผมอันไหนที่เป็นความรู้ก็เก็บไว้อันไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ <laughs> เอาทิ้งไว้ในคลิปนี่แหละ <laughs> โอเคไม่มีอะไรมากขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย